Bangkok Forum ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับพี่
โอเค ค่ะ
สิบสี่
สามสิบเอ็ดมกรา
สามเอ็ดมกราอ๋
สามสิบเอ็ดมกรา
น้องจี้
อชวนจะขายแล้วดิ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
สามสองอ่ะพูดถึงการรวมตัวครั้งนี้ฮะเกิดขึ้นได้ยังไง
พี่บุรินทร์ครับ
ครับผมก็
พี่บุรินทร์ ครับพี่บุรินทร์ครับ
<laughs> ก็จริงๆบอกว่าทางเอ
เจ้าของงาน
เอ็ม อี ติดต่อมานะฮะอยากจะทำคอนเสิร์ตแล้วก็ผมก็เลยสานฝันตัวเองแหละก็คือบอกว่าอยากจะชวนพี่ๆที่ผมรักแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ฮะ
ต้นแบบของผมที่เป็นนักร้องในวันนี้แล้วก็ก็เลยนึกถึงพี่ปุ๊อัญชลีพี่บิลลี่โอแกนพี่ป้อมออโต้บานพี่ป่านไพบูลย์เกียรติแล้วก็น้องลิเดียนะฮะก็ก็เลย
เออ อืม
สร้างไอเดียมาว่าเราอยากทำคอนเสิร์ตที่ผมคิดว่าคนหลายรุ่นมาดูได้ตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ สองพัน แล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่มาดูก็ได้พาคุณลูกมาดูก็ได้แล้วก็ผมคิดว่ามันจะเป็นเพลงที่เพราะทุกเพลงเพราะว่าเราจะทำในรูปแบบของออร์เคสตรา
อืม อืม
ครับ
นอกจากนั้นจะมีความพิเศษอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็จริงๆบอกความพิเศษนอกจากที่จะได้ฟังเพลงฮิตของพวกเราแล้วเนี่ยจะได้มีเพลงที่คุณคาดไม่ถึง
โอ
เป็นเพลงเพ้ลงรักที่คุณคิดถึงแต่คุณคุณไม่ได้ฟังที่ไหนเลยเราจะเลือกเพลงนี้เหล่านี้มา
อืม
arrange ใหม่แล้วก็ทำเป็นแบบออร์เคสตราครับ
อาจจะเห็นการจับคู่กันเป็นเซอร์ไพรส์จับคู่กันคน
มันต้องมีจ้ะ
อะไร
มันต้องมี
เป็นไงครับพี่ปุ๊ครับ
อ๋อก็เราก็กำลังคิดอยู่ว่าเราจะจับคู่คนนู้นคู่คนนี้คนนี้สลับกันไปสลับกันมาแล้วก็จะมีทั้งเดี่ยวทั้งรวมรวมหมู่ทีนี้ก็แย่งกันว่าเออคือแย่งกันนะตอนนี้ว่าใครจะ
ใครจะคู่ใคร
สรุปสรุปแล้วก็เลยก็เลยต้องร้องกันหมดอะคู่กัน
ใครจะคู่ใคร
เออ
คู่กันจับก็อาจจะคอนเสิร์ตก็อาจจะยาวหน่อยนะ
อ่
ใช่ครับ
แต่ว่าจะเป็นความสุขร่วมกันเพราะว่าอย่างที่คุณบุรินทร์พูดอะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่หาดูยาก
า
แล้วก็เรามาเล่นกับออร์เคสตราแล้วก็แนวเพลงเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะดูอิ่มขึ้นดูเต็มขึ้นแล้วก็คือหาฟังยากเอาเป็นว่าเป็นเราถ้าเราฟังอยู่ตอนนี้เราอยากซื้อตั๋วเลยอะฮะ
เออ เอออย่าง
เออ
เออขายของหน่อย
พี่ปุ๊อยากอยากเลือกใครร่วมร้องด้วยฮะ
เลือกหมดอ๋อที่จริงแล้วพี่เคยร่วมมือเคยร้อง
โอ้
ร่วมร่วมงาน
เพิ่งร้องเมื่อปีที่แล้วคู่กันแล้วมีสองคนเท่านั้นที่พี่ป้อมออโตบานก็เคยพี่ปั่นก็ร้องแล้วมีพี่บิลลี่กับพี่บุรินทร์เนี่ย
เออ อืม
ยังไม่เคย
อ๋อ
เออก็ดีใจที่เป็นคนหนึ่งในฝันของเขา
โอ้จริงๆครับพี่เอ
เป็นตำนานว่างั้นเลย
เออ
ก็ก็เลยดีใจว่าจะได้ร้องเพลงคู่กับเขา
อ่า
คู่กับเขา
ครับพี่
อ่าคู่กับน้องอีกเอ้ยหลานฮะ เอออีกหน่อยก็จะเป็นตำนานแล้วนะยังยังอีก
เอ้ยเราเรา
เออ
นานคนนี้
เป็นตำนานด้วยหรือเปล่า
แล้วหนูล่ะอ่ะ
นะ ไม่แต่บอกว่าเราอะดีใจค่ะเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
เออ
เราได้มีโอกาสที่จะมาร่วมงานกับเหล่าไอคอนไอดอลทุกๆคนแล้วก็ดีใจมากที่พี่บุชวนเดียมาคือ
ฮะ
เราก็เคยร้องเพลงกับพี่บุมาบ้างอะไรเงี้ยตามตามงานตามงานอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนที่งานที่เราเคยทำมาเพราะมันจะเป็นรูปแบบออร์เคสตราจริงๆ
อืม
ใช่
อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะได้เป็นแบบวง
อ่าฮะ
ปกติแต่อันเนี้ยมันจะเป็นออร์เคสตราเพราะฉะนั้นเพลงทั้งหมดที่จะเป็นเพลงฮิตหรือว่าเป็นเพลงพิเศษที่พวกเราทำด้วยกันเนี่ยมันก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นออร์เคสตราแบบจริงๆจังๆ
อ่า
อ่าพี่วิลลี่ฮะการกลับมาครั้งนี้ตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนฮะ
ค่ะ
ก็คงจะต้องซ้อมกันเยอะนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเล่นกับวงใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันมีการเตรียมงานเยอะครับในการนอกเหนือจากทางวงที่จะต้องซ้อมกับ
เออ
การทำงานของ Music Director แล้วเนี่ยยังมี Music Director ในฝั่งของออเคสตราซึ่งเป็น
อ่าฮะ อืม
วงออเคสตราของ มหิดล
มหิดลค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการซ้อมเนี่ยจะแบ่งเป็นสองช่วงแล้วก็ต้องมารวมกันอีกแล้วเราใช้เวลาซ้อมเยอะครับ
อืมซึ่งเรามั่นใจแน่นอนว่าโชว์มันจะออกมาดี
ใช่ค่ะ เราต้องมั่นใจ
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนดี
คือ
ครับ
แน่นอนค่ะ
มั่นใจแน่ๆค่ะ
อ่า
และนี่คือครั้งแรกของพี่บิลลี่กับพี่ปุ๊ด้วย
ใช่ครับครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกกับลิเดียด้วยครับ
ใช่ค่ะ
อืมเหรอนี่ครั้ง
ยังไม่เคยร้อง
ไม่ได้ร้องออเคส
แรกกันทั้ง
ไม่เคยได้
ตรา
นั้นบอก
โอ้
ยัง
ไม่เคย
ไม่เคย
เลยค่ะ
ได้ไม่ไม่ไม่เคยได้ได้ร้องเพลงด้วยกันหมายถึงว่า
ก็ไม่เคย
ใช่
อ๋อ
ในงาน
ค่ะ
ฮะ
เดียวกันนะครับครับ
อืมอ่ะ
เฮ้ยพูดแล้วพี่ตื่นเต้นอยากได้อยากดูอยากดูพวกเรา
ครับ
<laughs> อยากแล้วอยากแล้วใช่ไหมฮะพี่บุญฮะ
แล้วแหละ
ครับ
เป็น show director ด้วย
ครับ
เป็นยังไงฮะความยากของการเป็น show director ใช่
ดีไซน์ต่าง
อืมคือผมว่าพี่ๆทุกๆคนลิเดียเองด้วยทุกคนมีเพลงฮิตเยอะมากจะทำยังไงให้มันอยู่ในเวลาให้ได้เพราะตอนนี้เนี่ยที่ร้อยเรียงกันมาเนี่ยมันสองชั่วโมงครึ่งยังไม่รวมพูดเลย
อืม โอ้โห
เออ ซึ่งซึ่งจริงๆบอกว่าที่เรานัดประชุมกันเมื่อกี้นี้นะฮะจริงๆมีเพลงผุดขึ้นมาอีกหลายๆเพลงซึ่งเป็นเพลงที่บอกโอ้โหเซอร์ไพรส์แน่นอนอย่างไม่บอกดีกว่าว่าเป็น
เออ
ไม่อย่าบอกอย่าบอก
เพลงอะไร ใช่ฮะจริงๆตอนเราถ่ายถ่ายรูปกันอยู่แล้วก็ได้เพลงขึ้นมาอีกสองเพลงด้วย
<laughs> ไม่ spoil ไม่ spoil
โอ้
ใช่ใช่ฮะ
ใช่ฮะ
ที่ไม่บอกเพราะเรายังไม่สรุปนั่นเอง เรายังต้องประชุมกันอีก
เพราะเพลงมันเยอะค่ะอาจจะต้องมี
คาดว่ามันจะยาวนานแค่ไหนฮะในโชว์ครั้งนี้
ตัด
ก็จริงๆอยากให้อยู่ภายในสามชั่วโมงสามชั่วโมงนิดๆนะครับพี่ปูว่ายังไงดีฮะ
สองชั่วโมงครึ่ง อ่าฮะใช่ค่ะ พี่ว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าถ้าคนดูชอบก็อาจจะสี่ชั่วโมงไม่ใช่
อ่า
ก็เอาเอาเป็นว่าจะแค่ไหนก็แล้วแต่ก็คิดว่าคนดูคงจะได้ได้ความสุขที่สุดกับสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้นะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องจะต้องมีเพลงอะไรบ้างเดี๋ยวคงต้องไปฟังกัน
ครับ
นะฮะต้องคัดเพราะว่ามีเพลงดีเยอะๆมากๆเลย
อืม อ่า
ใช่ครับ
อยากให้แต่ละคนขายของดีกว่าครับ
ขายของ
อ่าก็บัตรเริ่มขายวันที่
ก็ ก็รีบ
อ่า
สามสิบเอ็ด
อ๋อใช่ใช่
นี้แล้วค่ะสามสิบเอ็ดนี้สิ้นเดือน
ใช่ค่ะสามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะคะแล้วก็รีบกันแล้วก็ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกแห่งเลยนะคะแล้วก็วันที่เราเล่นก็คือสิบสี่มีนาคมนี้นะคะที่ไหนคะ
สิบสี่มีนา
One Bangkok Forum นะครับ
นั่นแหละค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จริงๆบอกว่าต้องมาดูครับเพราะว่าคือเฉพาะนักดนตรีอย่างเดียวนี่ก็ประมาณสามสิบกว่าชิ้น รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการช่วงไพเราะนี่ไพเราะมากๆช่วงตื่นเต้นจะตื่นเต้นมากมีให้แดนด้วยนะฮะ
โอ้ใช่
โอ้
นี
เอ่
ค่ะ
อตั้งนาฬิการอไว้เลยสามสิบเอ็ดมก
ใช่ฮะ
ชื่อคอนเสิร์ต
รานี้นะคะ อ่ะชื่อคอนเสิร์ต
The Legend All Stars
Orchestra Concert
นะ
ค่ะนั่นแหละค่ะ
<laughs> ลอง
ภาษาภาษาไทยโทษนะฮะภาษาไทยจะยาวกว่านี้ค่ะ
เออชื่อคอนเสิร์ตอะไรนะคะพี่บิลลี่
The Legend of All Stars Orchestra Concert
เออ
ๆพี่พี่ปูพี่ปูคะคอนเสิร์ตอะไรนะคะ
ปรากฏการณ์อะไรสักอย่าง คอนเสิร์ตปรากฏการณ์อะไรนะฮะ เอาละเป็นว่าอย่าลืมนะคะสิบสี่มีนาคมเจอกันนะคะ
โอเคนะ คร
ค่ะ
ับเรียบร้อยฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
insert กันนะครับ insert
อินเสิร์ตกันนะคะ